เก่าผมเองนะฮะพิจิตรพิทยาคมนะครับ นำถือป้ายมาโดยขวัญใจดีเจกิจนะครับน้องไข่ต้มนะครับ
และน้องนิวค่ะรองอันดับหนึ่งธิดาชาวสวนนะคะปี 2566 ค่ะ ประชากรวันนี้นะคะเรียนจากโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะคะถือป้ายนะคะ ตามมากับวงโยธวาทิตเลยนะคะ
สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก
เริ่มต้นจากคำขวัญจังหวัดพิจิตรครับถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ แห่งเรือยาวประเพณีพระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเพลิดเพลินบึงสีไฟศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชรรสเด็ดส้มท่าคอยข้าวเจ้าอร่อยเรื่องตำนานเมืองชาละวันครับพี่น้องครับ นี่คือศักยภาพการจัดงานของงานนมัสการหลวงพ่อเพชรและสมโภชเมืองพิจิตร
ตักไข่ใส่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ นี่นักเรียนจากโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะครับหนุ่มหล่อสาวสวย
ตักไข่ก็ยังจำหน่ายอยู่นะครับยังจำหน่ายอยู่ครับ
ยังทำนายอยู่นะจ๊ะช่วงนี้
ใบละ20 บาท20 บาทราคามาตรฐานจ้ะ
และสามารถมายืนมาถ่ายรูปได้ตรงซุ้มตักไข่อันนี้พุทธ อภิกิจ
พุทธสาวิกานะฮะเดี๋ยวจะมีการ
พุทธสาวิกา พุทธสาวิกาครับกว่าหลายร้อยชีวิต
ครับ
รำที่หน้าหลวงพ่อเพชรด้วยนะครับ
สวยมากเมื่อกี้ก็ทำการไล่ลำตรงนู้นมาแล้วตรงกลางตลาดพิจิตร
สาธุ
ใช่แล้ว
ตักเลยครับตักตามจำนวนบัตรเลยครับบัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟอง
ลูกใครหลานใครจำหน้า
เรียนเชิญเลยนะจ๊ะ
นี่ครับ ชุดขาวๆสวยๆน่ารักครับ
ครับเชิญครับตักเลยนะครับตักได้เลย บัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองครับราคามาตรฐาน20 บาทเท่านั้นใบ
นะครับ
สองใบแล้วตักแล้วไปหาพนักงานเลย
มารวมมาร่วมใจถวายหลวงพ่อเพชร
หนึ่งใบหนึ่งฟองครับสองใบสองฟองครับตัก
นะครับ
มองและอธิษฐานไว้นะคุณพี่
ได้เลย
ทั่ว ไปยืนแล้วก็เฉียดหน้า
เรียนเชิญเลยนะจ๊ะบัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองราคา20 บาทนะครับผมบัตร5ใบไข่5ฟองราคา100 บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับคุณพี่สั่งแล้วไปเลือกได้เลย
เขาคัดคนสวยมาหรือเปล่าเนี่ย
ไป
บัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองเท่านั้นนะครับ
ตามจำนวนบัตรเรานะครับ
วิจิตรท้องถิ่นรวมศิลป์ผืนแผ่นดินสยาม น่าจะมาสี่ภาคเลยครับเริ่มต้นจากภาคเหนือ คุณโอ๋อู้กับเมืองได้กะ
ผูกกำเมืองว่าไหนละ
บ่ได้ในทางโน้นเลยนะเป็นเจ้าเสือนะบ่ได้เหรอ
มันมาได้
อันนี้อู้กับเมือง
อูว่าไหน
พี่น้องเนี่ยมาจากภาคเหนือ
อูว่าจ้า
นำทีมมาโดยลุงหน่องนะครับ ลุงหน่องนำทีมมานะครับขอบคุณลุงหน่องด้วยนะครับ นะลุงหน่อง
เรียกซะเสียเลยเชียว
ลุงเป็นลุงแก้ว
ออกแล้วครับผม
เออ
อะไรเอ่ย
เครื่อง
เครื่อง อ๋อเครื่องทำความเย็นพัดลมครับผม
อ๋อ
อ้าวพัดลมออกอีกแล้ว
ตกใจหมดเลย
นี่เป็นภาคกลางครับน้องๆสาวสวยหนุ่มหล่อจากโรงเรียนสระหลวงพิทยาคมนะฮะ
โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
บอกเลยว่าคนสระหลวงนี่หน้าตาดีทุกคน
โอ้โอ้มาแล้วภาคอีสานภาคอีสาน
หลาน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 
หล่อผู้ใดครับ
หลานผมครับเนเน่ครับอยู่ข้างหน้าเลยครับ
หลาน
นะฮะ
ตักนะครับตักครับ
หล่อแต่เจ้าชู้เลยครับได้อา
โอ้โห ได้อามาเต็มๆอ๋อ
ออกอีกแล้ ว
เย้ของรางวัลใหญ่ก็ออกไม่หยุดเลย
ครับ
ออกไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยนะครับตอนนี้
อะไรฮะ
ภาคใต้มาแล้วครับภาคใต้
อะไรฮะ เครื่อง
ช่วยจังหู้เนี่ย
เครื่อง
เครื่องอะไร
ครับ โอ้โห
อย่างน้อยๆต้องติดกำแพงวัดไว้นะฮะ
อำเภอเมืองครับ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับสวยสดงดงาม
น้องบัวตองน้องบัวตอง
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฮะเชิญเข้า
น้องบัวตอง
น้องบัวตอง
เลยฮะ
น้องบัวตอง
อยู่ด้านบนรถบุพชาตินะครับน้องบัวตองโอ้โหนั่งบนบัลลังก์ต่างทองสวยสดงดงามนะครับ เริ่มต้นจากอำเภอเมืองพิจิตรครับ และตามติดด้วยอำเภอวชิระบารมีนามอำเภอพระราชทานครับ วชิระบารมีนามอำเภอพระราชทานถิ่นฐาน
ตักไปเลือกได้นะคุณพี่นะ
ไทยทรงดำ
บัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองนะครับ
การเกษตรเลิศล้ำ อุตสาหกรรมก้าวไกล
ครับ
นี่คืออำเภอวชิระบารมี
เรียนเชิญเลยนะจ๊ะบัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองราคา20 บาทเท่านั้นนะครับคุณพี่
สีหวานเย็นมากครับอำเภอวชิระบารมี
นะ
ม่วง สีม่วงออกมาหนึ่งตัวนี่ต้องเรียกสีชมพู
และตามติดมาด้วยอำเภอบ้านชิดติดกันครับอำเภอสามงามครับ
โอ้โห
ต่อจากวัดบ้านใครครับ
บ้านผมเอง
นะหลวงพ่อขวัญศักดิ์สิทธิ์
อำเภอพิมี
ครับ
งามวิจิตรโบสถ์จระเข้ เสน่ห์ผ้าตีนจกยกธงเลิกสงกรานต์สืบสานงานประเพณีสามัคคีบุญแข่งเรือนี่คืออำเภอสามงามครับ
ครับ
นมัสการหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นำทีมมาด้วยท่านนายกมิงครับเทศบาลสามงามครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ
ขอเสียงอำเภอสามงามเลยครับพี่น้อง สามงามแรงยังดีนะฮะไอ้ไอ้
ไม่ใช่คุณพี่ไม่ใช่
เฮ้ย
ใส่เลยตอนนี้
โอ้โห
เครื่องอะไรโอ้ไปเลยครับไปเลยพี่ไปเลยมา
โอ้ยหุงข้าวสาร5 โลครับผม
อ้าวโอ้โหสวัสดีครับสายฟ้าออกแก่ไหน
ไม่เครื่องข้าวสาร 5 โล
ข้าวสาร 5 โลจ้ะ ข้าวสาร
ข้าวสาร5 โล โอ้โห กินกันหมดไหมเนี่ย5 โลเนี่ย
ก็คือเอาเสื้อไปใส่ข้าวสารเอาไปหุง
ได้หลายเบอร์นะ 5โลแล้วก็ตัวเล็กๆก็ได้
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยทีเดียวครับสากเหล็กครับโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมากๆครับตอนแรกมา 600 กว่าชีวิตนะครับพอเดินมาถึงนี่เหลือเท่าที่เห็นนะครับแยกออกไปกินก๋วยเตี๋ยวครับขอเสียงสากเหล็กหน่อยเร็ว
บัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองตักได้เลยนะคุณพี่จ๋า ได้นะคุณพี่
คุณโอ มาแล้วตะพานหินคุณโอ คุณโอครับตะพานหินมาแล้วครับ
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้วฮะ
ใหญ่แล้วค่ะ
ออกมาพร้อมกับอำเภอตะพานหินเลยครับ
ออกมาแล้ว
ซื้อมาเลยจ้ะ
สะพานหินแสงออกแล้วฮะ
ตะพานหิน
เที่ยวมาแสงออกแล้วค่ะ
ตะพานหินถิ่นกำเนิดบ้านเกิดยอดรักสลักใจครับอำเภอตะพานหิน
เมือง
ตะพานหินนะคุณโอ
ตะพานหิน โอ้ยสวยสุดแล้วเนี่ยเห็นมาเนี่ย
ท่านแน่
แล้วมาหาพนักงานเลยครับด้านซ้ายมือเลยครับ ดาวดาว ดาวดาว
เรียนเชิญนะครับผมถ้าได้ยินเสียงนี้นะรีบตรงมา
ท้องถิ่นครับ
ในอำเภอน่าจะเหนื่อยเดินมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ
เดินแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยฮะคุณเอิร์ธ
ใช่ท่านนายอำเภอเดินมาแต่แรกเลยครับ
ครับผม
และโดยเฉพาะที่ถือป้ายนี่ยิ้มสวยกันทุกคนครับอำเภอตะพานหินน่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ประจำตำบลครับในเครือในขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่แล้วฮะ
อำเภอตะพานหินครับนี่
อากาศร้อนๆแต่อำเภอตะพานหินเดินยังไงให้รู้สึกว่าเย็นเหลือเกินฮะ
ใช่รอยยิ้มพิมพ์ใจหวานแหววครับเดินเป็นแถวเป็นแนวเรื่องไม่มีหน้าตาที่ออกอาการเหนื่อยเลยครับอำเภอตะพานหินยิ้มแบบสวยสดงดงามครับเดินกันตรงดิ่วเลยครับ
เหงื่อไม่มีสักหยด ครับไม่มีฮะ โอ้โห เดินแบบนี้ทั้งวันทั้ง
ขอเสียงตะพานหินหน่อยเด้อ โอ้โห อันนั้นบ้านเมียคุณ
สามใบก็สามฟองครับ ห้าใบก็ห้าฟอง
เรียนเชิญเลยนะจ๊ะถ้าได้ยินเสียงนี้อยู่นะครับอย่าลืมแวะมาสมตักไข่นะจ๊ะคุณพี่จ๋า
สมกับที่รอคอยฮะอำเภอตะพานหินร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ
ตักแล้วด้านนู้นเลยครับด้านนู้นเลยครับตรงนี้เปิดครับ
ด้านซ้ายเลยครับคุณพี่ เรียนเชิญนะครับผมบัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองนะคะนมัสการครับ
ซ้ายเลย สุดยอดตอนนี้โด่งดังมากจัดรายการตอนตี 4 ตี 5นะครับคนเฒ่าคนแก่นี่ดูไลฟ์สดฟังเทศ
ครับผมมาแล้วขบวนจากอำเภอวังไทรโคนนะ
อ้าวโอ้โหสุดยอดเลยทีเนี่ย
ครับผม
วังไซพูนบ้านคุณพลอยเดอะไว้ครับ
สุดยอด เมืองแตงโมโชกงนก
อ้าวแน่นอน
ยกมะม่วงมันขยันทอผ้า
ถูกต้อง
ไล่นาผสม
ทางด้านซ้ายมือเลยนะจ๊ะ บัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองนะคุณพี่
ตามด้วยอำเภอโพทะเลนะคะมาติดๆกันเลยค่ะ
ครับครับครับตักครบแล้วซ้ายมือของท่านนะครับมีพนักงานลอยเปิดอยู่นะครับอย่าเปิดเองนะครับเป็นกติกาเรานะครับ
เรียนเชิญ
มาแล้วฮะ สวยๆหล่อๆป้ายสวยๆจากอำเภอโพทะเลฮะ
มาประจำปีประเพณีสงกรานต์ ผสมไม้วัดหวาน นครชัยโยว่า
โอ้โห วันนี้นำเสนอโดยกองยาวฮะจากอำเภอโพทะเล
เรื่องหลวงพ่อเงินค่ะ
ลำมาแล้วแบบไม่เห็นไม่เหนื่อยฮะ
มากันแบบม่วนๆจอยๆนะคะ
โอ้ แน่นอนจริงนะ ปกติใหญ่กว่านี้นะ
โอ้โห ตระการตานะคะ
เมื่อคืนนี้ผมไปดูมาเกือบตี 3ฮะ
ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้อง
โอ้โห
อำเภอบึงนารางนะฮะ
ถิ่นนะคะ งานประจำปีนมัสก
ขอ เสียงให้กับอำเภอบึงนารางเลยเร็ว สมกับที่รอคอยครับ
โยโย่ ด้านหน้าด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับบัตรเรายังจำหน่ายอยู่นะครับ20 บาท
อย่างน้อยๆก็เก็บกำแพงวัดไว้นะฮะ
เชิญครับเชิญครับ รวมบุญกุศลกับทางวัดหลวงพระรามหลวงเรา
นี่คือความยิ่งใหญ่ฮะของงานนมัสการหลวงพ่อเพชรสมโภชเมือง
นะครับ ตักเลยครับ
คุณพี่เลือกไหม
พิจิตร เดินสวยเดินงามเดินเหมือนนางสาวไทย
อย่า
ครับ
ยิ้มอย่างสวยเดินแบบไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหงื่อไม่หยดสักเม็ด
โอ้โห
ว่า
ยกให้เขาเลยอำเภอบางมุนา
แต่โอ้นี่จัดเต็ม
แต่ป้ายไม่นำแล้ว ป้ายเก็บไว้ก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งห่วงครับอย่าเพิ่งห่วง ตรงมาก่อนตรงมาก่อนอย่าเพิ่งห่วง
สวยงามนะคะนางฟ้าขบวน
ฟังเสียงเล่เล่ไว้ฮะเสียงวอฮะ
เรียนเชิญนะครับคุณพี่ได้ยินเสียงนี้นะ
นะ
9 ใบ5 ใบก็5 ฟองครับครับตักไข่ใส่แล้วก็หา
เต็มที่มากเต็มที่มาก
อันนี้
พนักงานซ้ายมือนะครับ
อำเภอ บางบุญนาคครับ โอ้โหหมดแรงแล้วครับดงเจริญครับ
ตักได้เลยครับกี่ใบครับ
กว่าจะมาถึง
มาท้าย
5 ใบ 5 ฟองครับ
ดูจากน้องๆอำเภอ
เราไปให้พนักงานคอย
ด้านซ้ายเลยนะครับคุณ
ดงเจริญแล้ว
ครับใส่เลยครับ
พี่ครับ
หน้าตาสดชื่นนะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีคำว่าเหน็ดไม่มีคำว่าเหนื่อยฮะ
ครับครับผมขอบคุณมาก ครับ
ดงเจริญถิ่นคนดีครับบารมีนะครับ
ดูจากสีหน้า
นมัสการครับ
และนี่คืออำเภอ
บัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองนะครับ
ตรง
ด้านซ้ายมือยังว่างอยู่นะครับคุณพี่
ตรงมาตรงอย่างเดียวล้อตรง
ครับผม
ล้อตรงครับล้อตรง
เรียนเชิญเลยนะครับผม
ล้อตรงมาเรื่อยๆอย่าเพิ่งง่วงนะ ล้อตรงมาก่อนล้อตรง ล้อตรงมาอีกตรงมาอีกตรงอีก
คุณพี่จ๋าของรางวัล
ตักได้เลยจ้ะ
อาจารย์สมคิดคำเขียนครับแม่อาจารย์ผมก็คุกกิ่งนะครับอยู่นู่นนะเดินไปนู่นแล้ว
มาแล้วฮะรออยู่อำเภอเดียวฮะ
ตักหนึ่งใบต่อไปเลย
เฮ้อำเภอบ้านผมครับโพประทับช้างครับโอ้สุดยอดครับยิ่งใหญ่นมัสการหลวงพ่อโต
ตักไข่ใส่ตะกร้าได้เลยนะครับคุณพี่
ส้มโอหรือเรื่องเมืองพระเจ้าเสือครับบ้านผมมาแล้ว
มา
แล้ว
เอ๊
ขอเสียงโพประทับช้างหน่อยแล้ว โอ้ยบ้านผมมาด้วยโอ้โหรอตั้งนานใจจะขาดนึกว่ารถมาน้ำแตกมาไม่ได้แล้ว
หยิบไม้ตักไข่ได้เลยนะครับคุณพี่หยิบไม้ตักไข่ได้เลยครับ
เฮ้ยเฉยๆครับเฉยๆ เป็นไงครับเด็กโพประทับช้างหน้าตาดีไหมครับโอ้โห
บัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองราคา20 บาทนะครับผม
ภูมิใจมากเลยครับบ้านผมหน้าตาดีมากเลยครับ
ตักไข่เสร็จแล้วนะครับคุณพี่นะฮะมีเจ้าที่รออยู่ด้านโอ้โห
คัดกันมาเลยนะครับโดยเฉพาะ นำหน้ามาด้วยคุณเอทีวีผู้ช่วยเอี้ยงครับคุณสว่างผู้ช่วยพรและนี่ครับป้ากุหลาบผมจิ๋วครับยังไหวใหญ่ครับ
ครับ
นะพญานาคเราไม่เหมือนกับที่อื่น
ตักเลยนะครับเรียนเชิญนะครับคุณพี่แค่มองยังไม่ได้ของรางวัลนะครับ
อย่าลังเลใจครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก็ประมาณไปเลย20 บาทราคามาตรฐานสากลเนาะ 20บาททุกปี
ครับผมบัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟอง20 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับตักแล้วซ้ายมือของท่านครับมีพนักงาน
ครับอำเภอทับคอครับแม่สวยสดงดงามอีกหนึ่งอำเภอออกแล้วจ้า
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้ ว
เย้
นี่ครับ ชา
ของรางวัลชิ้นใหญ่
กระชากไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะของจากหลวงพ่ออุดมปัญญาพรนะ
ครับ
ใครยังไม่
เครื่อง
ได้เลยค่ะคุณแม่รางวัลใหญ่มากคุณแม่
5 ใบ5 ฟองนะครับ3ใบ 3ฟองเลขใบ1 ฟอง
นะคะไม่มีรางวัลใหญ่นะคะ
ทางด้านซ้ายยังว่างอยู่นะครับคุณพี่จ๋า
ครับผม ตามจำนวนที่ตะกร้าเลยนะครับ
รางวัลใหญ่ค่ะคุณแม่คุณแม่คะใส่ตะกร้านะคะใส่ตะกร้า
ทางด้านนี้ยังว่างอยู่นะครับคุณพี่
ตรงก่อนตรงก่อนโชเฟอร์ตรงมาก่อน
ใส่ตะกร้าไปเลยครับกี่ใบครับ
หยิบไม้ได้เลยนะครับหยิบไม้ตักไข่ได้เลยนะครับ
ใบเดียวก็
ตรงมาก่อนอย่าเพิ่งง่วงตรงมาก่อนตรง
ผม
ยิ่งใหญ่มาก
บัตรหนึ่งใบไข่หนึ่งฟองนะครับคุณ มั่วนะเราอ่ะ
ก็มีนะครับ
ท่านอาจได้ตู้เย็น 20 บาทท่านอาจได้เครื่องซักผ้า
ครับ ครับผม
20 บาทท่านอาจได้เครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
20 บาทท่านอาจได้จักรยานและ 20 บาทท่านอาจจะได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากธนาพรโปรโมชั่น
และของทุกอย่างที่พูดไปนี้ทั้งหมดมูลค่า
20 บาท
20 บาท